นะครับแซงบาดาลโมเดลของเราเป็นการจัดการเรียนการสอนร่วมกันนะครับของโรงเรียนขนาดเล็กนะครับที่อยู่ในโซนของตำบลแซงบาดาลนะครับ สาเหตุที่ทำให้เราตัดสินใจเข้าร่วมโครงการนี้ก็คือ มันเกิดจากปัญหาในเรื่องของความขาดแคลนบุคลากรงบประมาณที่ใช้การจัดการเรียนการสอน รวมทั้งครูแต่ละโรงเรียนของพวกเราไม่ครบชั้น เมื่อสพฐเห็นความสำคัญในเรื่องนี้และกำหนดให้มีโรงเรียนคุณภาพต้องการที่จะทำให้เด็กได้เข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียมและทั่วถึงนะครับ ทีนี้เป็นโอกาสอันดีที่ทางเหล่าภูพานนะครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนเครือข่ายของพวกเราได้มีการประชุมผู้ปกครอง แล้วก็ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา แล้วก็บุคลากรในโรงเรียนว่าเราจะมาร่วมกันจัดการเรียนการสอนร่วมกันเพื่อพัฒนาให้เป็นแซงบาดาลโมเดลไหมนะชุมชนและคณะกรรมการสถานศึกษาไฟเขียวให้พวกเรานะครับ ว่าให้เราจัดการเรียนการสอนร่วมกันได้ นอกจากนี้นะครับทางสพฐนะครับยังเห็นความสำคัญในการขับเคลื่อนโครงการนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเป็นโรงเรียนนำร่องในการพัฒนาโรงเรียนคุณภาพ ระดับประถมศึกษานะครับ จึงได้จัดสรรงบประมาณส่วนหนึ่งมาให้พวกเราได้จ้างครูต่างชาติให้กับเด็กนักเรียน ผมว่ามันเป็นมิติใหม่ของโรงเรียนในสพฐของเราหรือว่าโรงเรียนรัฐบาลของเรา โดยมีเป้าหมายสูงสุดในการร่วมมือกันครั้งนี้ก็คือคุณภาพของผู้เรียน
อยากได้สนามฟุตบอลที่มีโดมหลังคาค่ะ แล้วก็สระว่ายน้ำจะได้ถ้าเวลาเราจมน้ำเราจะได้ช่วยตัวเองได้
และท้ายที่สุดนี้นะครับผมในฐานะที่เป็นทีมงานที่พัฒนาในเรื่องนี้กับท่านผอ.ภูพิสิทธิ์นะครับต้องขอบคุณทุกหน่วยงานทั้งสพฐเขตพื้นที่ รวมทั้งคณะกรรมการสถานศึกษา และที่สำคัญที่สุดก็คือคุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองที่ไว้ใจพวกเราและเปิดโอกาสให้พวกเรามาบริหารจัดการร่วมกัน
ค่ะดิฉันนางสาวนิตยามูลชาติ ลูกชายเรียนอยู่ชั้นอนุบาล2
จากหมู่บ้านไหนครับคุณแม่
จากหมู่บ้านโป่งนกแซว
โป่งนกแซวจากนี่ไปถึงบ้านไกลไหมครับ
ไกลค่ะ
กี่กิโลเมตรครับประมาณ
ประมาณ
สิบเท่าไหร่ฮะประมาณน่าจะ18 18น่าจะได้
ค่ะ 18 กิโลค่ะ
แล้วลูกมาเรียนที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีค่ะ
ระยะทางที่เดินทางมาไกล18กิโลเมตรคุ้มไหมครับ
ก็คุ้มนะคะ
คุ้มค่ากับการเดินทาง
คุ้มค่ะ
มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นไหมหลังจากที่เรามาเรียนกัน
ก็ดี ก็เรียนรู้ดีค่ะ
เรียนรู้ได้ดีขึ้นใช่ไหม
ในฐานะเป็นโรงเรียนเครือข่ายนะครับในส่วนของโรงเรียนบ้านเหล่าภูพานวิทยา ซึ่ง ก็มีที่ไปที่มานะครับมัน ประสบปัญหาในเรื่องของ บุคลากรครูนะครับ ไม่พอเพียงไม่ครบชั้นซึ่งเดิมทีโรงเรียนบ้านเหล่าภูพานวิทยาก็มีสาขานะครับก็คือสาขาหนองยาป้อง ซึ่งไม่มีตำแหน่งครูหรือบุคลากรเลย ก็ได้นำเด็กมาเรียนรวมที่ โรงเรียนบ้านเหล่าภูพานวิทยา เป็นการ มาเช้าเย็นกลับทุกวันอยู่แล้วนะครับ เลยทำให้ผู้ปกครอง และก็นักเรียน คุ้นชินกับการเดินทางมาเรียนเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับแต่เมื่อมีโครงการ สร้างโรงเรียนคุณภาพของชุมชนโดยกำหนดให้แซงบาดาลวิทยาเป็นโรงเรียนหลักนะครับ ก็ มีความสนใจและก็ เห็นว่าเป็นโอกาสดี ที่เราจะได้สร้างโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพให้กับเด็กๆของเรา
เหมือนที่ท่านผอ.บอกก็คือเราไม่อยากให้โรงเรียนนั้นกลายเป็นโรงเรียนร้างหรือไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนะครับแต่ว่าเรายังติดปัญหาอยู่ที่ว่าโอเคการรับส่งเด็กนักเรียนจากหมู่บ้านนะครับจากหมู่บ้านต่างๆนะครับมาเรียนที่นี่งบประมาณจะไปถึงโรงเรียนเหล่าภูพานแล้วก็ให้โรงเรียนเครือข่ายเนี่ยดำเนินการจัดหารถให้แต่ทีนี้เราอยากจะนำเด็กของเราไปที่เหล่าภูพานทุกวันนะครับในห่วงของภาคที่มีการจัดการเรียนการสอนแต่พวกเราสองคนก็ยังติดปัญหาในเรื่องของพาหนะ แล้วก็งบประมาณที่จะใช้ในการจัดจ้างค่าพาหนะว่าเราจะเอางบประมาณจากส่วนไหนดึงส่วนไหนมาเพื่อที่จะพาเด็กไปแหล่งเรียนรู้ได้นะครับถ้าเรามีพาหนะหรือว่าได้รับงบประมาณในเรื่องของการจัดสรรเป็นค่าพาหนะที่จะนำนักเรียนออกตระเวนเรียนตามศูนย์ต่างๆเนี่ยการใช้งานโรงเรียนเหล่าภูพานหรือว่าโรงเรียนเครือข่ายมันก็จะเกิดการใช้งานเหมือนกันกับว่า ห้องนั้นเป็นห้องเรียนหนึ่งของเครือข่ายของพวกเรานะครับก็อันนี้เป็นประเด็นที่จะต้องเติมเต็มเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับชุมชนและผมว่ามั่นใจว่าถ้าเราบริหารจัดการเหมือนที่เราวางแผนนี้ได้และก็งบประมาณมีภาระปัจจัยต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างที่จะสามารถสนับสนุนและ support การดำเนินการของพวกเราผมมั่นใจว่าผู้ปกครองจะยังคงเห็นชอบแล้วก็เห็นดีกับพวกเราในการดำเนินการครั้งนี้นะครับท้ายที่สุดเหมือนที่ผมกับท่านผอ.ภูสิทธิ์บอกก็คือต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้โอกาสของพวกเราที่ให้โอกาสแซงบาดาลโมเดลแล้วก็เครือข่ายทุกท่านที่จะร่วมมือกันในการพัฒนาการศึกษาของพวกเราให้การเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพเท่าเทียมและ จะเป็นความยั่งยืนให้กับวงการศึกษาต่อไปเพื่อพัฒนาลูกหลานของเราครับ
ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้จัดประชุมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศ ครั้งที่ 1/2565 ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ เมื่อวันจันทร์ที่ 31 มกราคม พุทธศักราช 2565 เพื่อมอบนโยบายในการค้นหาติดตามเด็กตกหล่น เด็กออกกลางคัน เพื่อนำเข้าสู่ระบบการศึกษาตามโครงการ โดยใช้แอปพลิเคชันพาน้องกลับมาเรียน ซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3 มีจำนวนเด็กตกหล่น เด็กออกกลางคัน เพื่อนำเข้าสู่ระบบการศึกษาตามโครงการพาน้องกลับมาเรียนจำนวน 99 คน 57 โรงเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3 ได้ดำเนินการดังนี้ 1. ศึกษาแนวทางปฏิบัติการดำเนินงานตามหนังสือสั่งการของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด่วนที่สุด สธ 04006/ว326 ลงวันที่ 7 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 2. ขับเคลื่อนนโยบายสู่สถานศึกษาทุกแห่งในสังกัด 199 แห่ง 3. ประชาสัมพันธ์ทางเว็บไซต์สพป.กาฬสินธุ์เขต 3 www.kalasin3.go.th 4. มีการประชาสัมพันธ์ทางเว็บไซต์ Facebook สพป.กาฬสินธุ์เขต 3 5. แจ้งนโยบายสู่สถานศึกษาในสังกัด 199 แห่ง 6. สพป.กาฬสินธุ์เขต 3 ได้จัดตั้งวารูม มีที่ตั้งอยู่ณกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาชั้น 2 อาคารสพป.กาฬสินธุ์เขต 3 อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ เพื่อเป็นศูนย์ปฏิบัติการดำเนินงาน ด้านติดตามค้นหาเด็กตกหล่น และเด็กออกกลางคัน รายงานผลการดำเนินงาน ตลอดจนให้คำปรึกษาและคำแนะนำแก่สถานศึกษาในสังกัด 7. แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายพาน้องกลับมาเรียน ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ตามคำสั่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3 เพื่อกำหนดแผนและแนวทางการดำเนินงาน 8. เน้นการทำงานแบบมีส่วนร่วม โดยมีเครือข่ายทุกเครือข่ายในสังกัด 10 เครือข่าย และศึกษานิเทศก์ประจำอำเภอ ได้ตรวจสอบติดตามงานดังกล่าวด้วย 9. เน้นย้ำนโยบายนี้ในการประชุมผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัด และกำหนดเป็นนโยบายของเขตพื้นที่การศึกษา 10. ดำเนินการลงพื้นที่ติดตาม ค้นหาเด็กตกหล่น เด็กออกกลางคัน เพื่อให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา ร่วมกับประธานกลุ่มโรงเรียนและโรงเรียนในสังกัดจำนวน 57 แห่ง จำนวน 99 คน และ 11 สรุปจัดทำรายงานผลการดำเนินงานตามโครงการพาน้องกลับมาเรียน